มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีเขตทวีวัฒนา ในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี ประจำปีการศึกษา 2556 เป็นวันที่ 2 มีผู้สำเร็จการศึกษาในระดับปริญญาโทและปริญญาตรีรวมทั้งสิ้น 2,787 คน โอกาสนี้พระราชทานพระโอวาทเพื่อเป็นแนวทางในการประพฤติตนและปฏิบัติงาน ความสำคัญว่าบัณฑิตควรเป็นผู้ที่ดำรงชีวิตอย่างมีสติอยู่เสมอ เพราะสติคือความระลึกได้ระลึกถึงสิ่งที่จะทำ คำพูดที่จะพูดไม่หลงลืมไม่เผลอไผลฉุกคิดขึ้นได้ระงับยับยั้งใจได้ สรุปได้อีกในหนึ่งว่าไม่ประมาท สติเป็นพลังสร้างสรรค์สิ่งที่ดีงามต่างๆได้เป็นอย่างดีจะส่งผลให้เกิดความเสียสละและจะกระทำความดีต่อส่วนรวมได้ บัณฑิตเป็นผู้รู้ทางวิชาการหากนำความรู้มาใช้โดยขาดสติจะทำให้เกิดความเสียหายแก่ตนเองและสังคมการเป็นผู้รู้มีสติจะต้องมีการฝึกฝนอยู่เสมอ บัณฑิตที่มีความรู้และมีสติจะช่วยให้ไม่พลั้งเผลอทำความเดือดร้อนวุ่นวายต่างๆแต่กลับจะนำความรู้มาช่วยให้เกิดความเจริญรุ่งเรืองทั้งตนเองและสังคมตลอดจนประเทศชาติสืบไป พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงสนพระราชฤทัยเกี่ยวกับการพัฒนาแหล่งน้ำด้วยทรงตระหนักดีว่าการพัฒนาแหล่งน้ำเพื่อการเพาะปลูกและการชลประทานเป็นงานที่มีความสำคัญและมีประโยชน์อย่างยิ่งสำหรับประชาชนส่วนใหญ่ของประเทศติดตามจากสารคดีเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวชุดงานของในหลวงตอนฝ่ายแมว
ในทุกครั้งที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินไปทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจทรงเยี่ยมราษฎรในทั่วทุกภูมิภาคของประเทศทรงตรากตรำพระวรกายทรงงานอย่างหนักโดยทรงห่วงใยราษฎรที่ได้รับผลกระทบจากภัยธรรมชาติพื้นที่การเกษตรได้รับความเสียหายทำให้ขาดแคลนรายได้ ทรงมุ่งมั่นที่จะแก้ปัญหาเรื่องการพัฒนาแหล่งน้ำเพื่อใช้ในการอุปโภคบริโภคและทำการเกษตรให้ราษฎรมีน้ำกินน้ำใช้ ดังปรากฏชัดในโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริหลากหลายโครงการที่จะช่วยในการพัฒนาคุณภาพชีวิตราษฎรให้มีฐานะความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นกว่าเดิม พร้อมกับสร้างสมดุลให้กับธรรมชาติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงริเริ่มให้มีการจัดทำฝายกั้นน้ำโดยทรงประดิษฐ์คิดค้นพร้อมกับทรงออกแบบและพระราชทานแนวพระราชดำริสร้างฝายกั้นน้ำหรือฝายชะลอความชุ่มชื้นให้มีความหลากหลายเหมาะสมกับทั้งสภาพพื้นที่และการทำหน้าที่ฝายกั้นน้ำหรือฝายแม้วเป็นชื่อเรียกโครงการตามแนวพระราชดำริเกี่ยวกับวิศวกรรมแบบพื้นบ้าน โดยฝายแม้วเป็นฝายชะลอน้ำกึ่งถาวรประเภทหนึ่งใช้วัสดุที่หาได้ง่ายในท้องถิ่นเช่นกิ่งไม้ก้อนหินเพื่อกั้นชะลอน้ำในลำธารหรือทางน้ำเล็กๆให้ไหลช้าลงและขังอยู่ในพื้นที่นานพอที่พื้นที่รอบๆจะได้ดูดซึมไปใช้ เป็นการฟื้นฟูพื้นที่ป่าเสื่อมโทรมให้เกิดความชุ่มชื้นมากพอที่จะพัฒนาการเป็นป่าสมบูรณ์ขึ้นได้เพิ่มความหลากหลายทางชีวภาพสัตว์ป่าสัตว์น้ำได้อาศัยน้ำในการดำรงชีวิต คืนพืชแก่เนินเขาภูเขาหัวโล้น ดินชื้นป่าก็ชื้นกลายเป็นแนวกันไฟป่าลดความรุนแรงของไฟได้
อันนี้เป็นฝายแบบผสมผสานครับ ฝายแบบผสมผสานเนี่ยเดิมทีเนี่ยถ้าเกิดเอาฝายตามโครงการพระราชดำริที่เขาแนะนำเนี่ยคือเป็นการฝายผสมฝายแบบ พื้นฐานเนี่ยคือใช้วัสดุในพื้นที่พวกเศษไม้เศษหิน ซึ่งมันไม่คงทนนะครับ มันก็จะเวลาน้ำลงมาแล้วยิ่งพื้นที่เราเลือกพื้นที่ก่อนเพราะพื้นที่นี้จะเป็นพื้นที่น้ำตก น้ำตกเนี่ยเวลาช่วงน้ำแรงเนี่ยมันจะแรงมากนะครับ ถ้าเกิดใช้ฝายแบบ วัสดุจากเศษไม้เนี่ยจะไม่คงทนน้ำก็จะไหลลงไปทำให้ฝายพังทลาย
อย่างไรก็ตามการรักษาสมดุลทางธรรมชาติจะเป็นผลสำเร็จได้หรือไม่ขึ้นอยู่กับความร่วมมือของทุกภาคส่วนตลอดจนประชาชนในพื้นที่ที่จะร่วมแรงร่วมใจเป็นกำลังหลักในการพลิกฟื้นคืนป่าให้อุดมสมบูรณ์ด้วยการสร้างฝายชะลอน้ำตามแนวพระราชดำริ พร้อมกับผนึกกำลังเพื่อปกป้องดูแลรักษาป่าไม้มิให้ถูกบุกรุกทำลายเพื่อคืนความสมดุลให้กับทรัพยากรธรรมชาติได้อย่างยั่งยืน
หลังจากมาทำฝายแล้วจะมีความชุ่มอุ้มน้ำได้ดีแล้วก็เป็นผลให้ความชื้น ไปสู่แหล่งพื้นที่เกษตรกรรมของชาวบ้านที่อยู่ใกล้ๆเคียงนะครับสามารถเก็บน้ำได้เยอะ
จากแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเรื่องการพัฒนาแหล่งน้ำนับตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนั้นได้สะท้อนให้เห็นถึงพระวิริยะอุตสาหะของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระมหากษัตริย์นักพัฒนาที่ทรงมีพระราชหฤทัยมุ่งมั่นในการพัฒนาทั้งทรัพยากรธรรมชาติและคุณภาพชีวิตของราษฎรให้มีความผาสุกอย่างยั่งยืน
จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้นะครับผมธีรวัฒน์ พึ่งทองลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ